สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอีซูซุตังปักศรีสะเกษนะคะ วันนี้พบกับที่ปรึกษาการขายยุ้ยค่ะ
ที่ปรึกษาการขายโยค่ะ
เรามาดูรถลูกค้าหนึ่งคันหล่อๆเลยนะคะ วันนี้มีอะไรบ้างคะเซลโย
คันนี้เป็นรถรุ่นอะไรคะเซลยุ้ย
เป็น CAB4 แต่งแม็กบวกจัดทรงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าลูกค้าแต่งอะไรบ้าง
เราไปพบกับลูกค้ากันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่นะคะที่ลูกค้าเราแต่งนะคะเอาเดี๋ยว
ครับผม
ไปก่อนเลย แนวทางการแต่งเป็นยังไงบ้างคะ
คือใจเรามันชอบรถแต่งอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ ชอบแม็กที่มีก้านน้อยๆก็เลยเลือกแม็ก5ก้านครับ
ค่ะ อันนี้โหลดหน้าเท่าไหร่คะ
โหลดหน้าประมาณ3นิ้วครับ
หน้า3หลังเท่าไหร่คะ
หลังประมาณ5นิ้ว
หลัง5นิ้วเนาะ อันนี้เป็นล้อรุ่น
ครับ ล้อเป็นรุ่น ยางเป็นของเลนโซ่แล้วก็แม็กเลนโซ่เป็นชุดของเลนโซ่ครับ
ใช่ อันนี้ลูกค้า
เลือก
request มาเลยนะคะ ว่าอยากได้ยางรุ่นนี้จัดให้เลยค่ะ
ทักมาหาเซลยุ้ยเลยโดยตรง ว่าจะเอาแบบนี้ครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราฝากแคมเปญโปรโมชั่นนะคะสำหรับใครที่สนใจออกรถภายในเดือนนี้นะคะ มีของแถมอีกมากมายนะคะ ทักมาได้เลยที่เพจอีซูซุตังปักศรีสะเกษนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ